สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องวันนี้กลับมาพบกับทุกท่านอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับ วันนี้เอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานวัดมงคลโคธาวาสนะครับ หรือว่าวัดบางเหี้ยนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็หลวงพ่อปานวัดมงคลโคธาวาสหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับเนาะ ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็น พระเกจิอาจารย์นะครับ ชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการอีกองค์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่า เหนียวนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะว่าโซนแถวๆจังหวัดสมุทรปราการแถวๆรอบๆปริมณฑล รอบๆกรุงเทพเนี่ยก็ พูดถึง เกจิอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความเหนียวนะครับเนาะคงกระพันอยู่ยงคงกระพัน เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยก็มีน้อยนะครับ แล้วก็การเดินทางก็จะ ค่อนข้างลำบากนะครับ การช่วยเหลือประชาชน มี บรรดาโจรร้ายนะครับ เสือค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ นั้นก็ ชาวบ้านเนี่ยก็จะพึ่งพา อาคมนะครับของครูบาอาจารย์สมัยก่อนนั่นเองนะครับ ก็ องค์ไหนที่เหนียวเหนียว นะครับ หรือว่ามีเรื่องของความ ขลังนะครับ ก็จะ พากันไปพึ่งบารมีกัน หลวงพ่อปานก็เป็น อีกองค์หนึ่งนะครับที่ ชาวบ้านนะครับมักจะไปพึ่งพาบุญบารมีกันนะครับ หลวงพ่อปานนี่ถ้าเป็น ชื่อทางสมณศักดิ์นี่ถ้าเกิดว่า พูดถึงเนี่ยอาจจะไม่มีใครรู้จักนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อ สมณศักดิ์ของท่านนะครับ สมณศักดิ์สมณศักดิ์ของท่านนี่ก็คือ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะครับ พอพูดถึงอย่างนี้แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครรู้จักเนาะ แต่ถ้าเกิดพอบอกหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยหรือว่าหลวงพ่อปานวัดมงคลโคธาวาสนี่รู้จักแน่นอนนะครับ ชื่อของท่านก็จะไปซ้ำกับหลวงพ่อปานอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่เป็น หลวงพ่อปาน แห่งวัดบางลมโคจังหวัด อยุธยานะครับเนาะ แต่ว่า องค์นี้เนี่ยน่าก็ จะ ขยับมาทางกรุงเทพติดกรุงเทพนิดนึงนะครับ เหรียญนี้นะครับ พูดถึงเหรียญนี้เนาะครับเนาะ ก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ ไม่ทันท่านนะครับ เพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยเหรียญวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ ไม่ทันท่านมันนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าเป็นเหรียญที่ออกยุคหลังที่ท่านจะมรณภาพทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อปานเนี่ยท่าน ถ้าพูดถึงปีเกิดเนี่ยก็ปี ส พันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ สมัยรัชกาลที่สามโน่นเลยนะครับ สองสามหกแปด นะครับ ส่วน ท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ เหรียญนี้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าทันแน่ๆนะครับ มันจะมีเหรียญที่เก่านะครับ ยุคเก่าๆ เช่นปี สองสี่เก้าแปด เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่าของท่านนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ยังไม่เคยได้ได้สัมผัสนะครับ ส่วนเหรียญนี้เนี่ยบางท่านเห็นแล้วเนี่ยก็อาจจะ คิดว่าอาจจะเป็น สองสี่เก้าแปด หรือเปล่านะครับ ด้วยความที่ประวัติในการจัดสร้างเหรียญของของท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เก่าแก่นะครับเนาะอาจจะมีประวัติที่ไม่ค่อยชัดเจนนักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมีความสับสนกันเยอะนะครับ อย่างเหรียญนี้เนี่ยผมก็ พยายามพิจารณาดูเหมือนกันว่าเทียบเคียงกันกับเหรียญรุ่นอื่นๆเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ ผมก็มา อนุมานเอานะครับว่าน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ซึ่งออกที่วัดปริวาสราชสงคราม อยู่แถวๆพระรามสามยานนาวากรุงเทพนะครับ โดย หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในพิธีปลุกเสกนั้นเนี่ยมีการ อัญเชิญ ดวงวิญญาณของหลวงพ่อปานมาประทับร่างทรงใน การประกอบพิธีด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็ตีว่าน่าจะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ส่วน ท่านไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นปีอื่นก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้นะครับ ทำไมมันทำไมเหรียญนี้เนี่ยถึงไม่ใช่ เหรียญปี สองสี่เก้าแปด นะครับ ท่านถ้าเกิดว่าท่านลอง search ดูใน Google นะครับว่าเหรียญหลวงพ่อปาน เหรียญกลมหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยปี สองสี่เก้าแปด ดูนะครับ ก็จะมีเหรียญที่ออกมาใน รูปลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ บางบางท่านนะครับที่เป็นผู้โพสต์ขายโพสต์ประมูลเนี่ย ก็ก็เอาเหรียญนี้ไปโพสต์เหมือนกันนะครับ ก็ตีเป็นเหรียญปี สองสี่เก้าแปด เหมือนกันนะครับเหรียญนี้นะครับ บางองค์ก็จะมีลักษณะบางท่านนะครับก็จะโพสต์ รูปลักษณะที่แตกต่างจากนี้นะครับ จุดที่ผมสังเกตว่าน่าจะ ไม่ใช่ปี สองสี่เก้าแปด เนี่ยมันอยู่ตรง ตรงขอบขอบนี้นะครับ ถ้าท่านเห็นขอบเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้ให้ดูนะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ขอบเหมือนกับมีลายฉลุลายแบบนี้นะครับเนาะ เหรียญกลม ทีนี้ตรงนี้เนี่ย จะมีขอบขอบที่เป็นหยักๆแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นปี สองสี่เก้าแปดเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเส้นแบบนี้จะเป็นเหมือนจุดๆไข่ปลานะครับ เป็นจุดๆแบบไข่ปลาเลยนะครับ ยัดสูงนิดนึงอ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่ต่อเนื่องกันนะครับขอบขอบข้างในนะครับ ต่อเนื่องกันยาวลงไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น เป็นปีสองสี่เก้าแปดเนี่ย จะเป็นจุดไข่ปลานะครับแทนที่จะเป็น เส้นต่อเนื่องกันแบบนี้เนี่ยจะเป็นไข่ปลาแทนนะครับ ดังนั้นผมก็เลย อนุมานว่าเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ สองสี่เก้าแปดก็จะเหมือนกันนะครับมีหลวงพ่อปาน ครึ่งองค์แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบแบบนี้ขอบแบบเกลียวเชือกแบบนี้แหละครับเหมือนกันค่อนข้างเหมือนกันแต่ว่าข้างในนี้จะเป็น จุดไข่ปลานะครับสองสี่เก้าแปดแต่ว่าอันนี้เป็นสองห้าหนึ่งหกนะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น เรียบๆแบบนี้แล้วก็จะมี ตัวอักษรขอมนะครับที่เป็น อักขระยันต์อยู่นะครับ ก็จะเขียนเหมือนกันนะครับเป็นยันที่มีลักษณะ เหมือนกันแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของยันเนี่ย ตรง จุดที่มี จุดสังเกตว่าปีสองห้าหนึ่งหกเนี่ยผมตีว่าน่าจะเป็น เส้นนี้นะครับท่านลองสังเกตดูมันจะมีเส้นที่ลงมาจากตัว ตัวละนะครับตัวละตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นตัวอักษรขอมที่เหมือนยอผู้หญิงตัวนี้จะเป็น ขีดยาวๆลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงเส้นตรงนี้ถ้าเอียงนิดนึงก็จะเห็นเส้นที่พุ่งออกมาจากเส้นยันสามตรงนี้พุ่งมาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะเป็นที่สังเกตได้ว่าอ่าเป็นปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ นี่สองจุดนี้เนาะ ครับส่วนตัว คำอ่านของอักขระนะครับที่เป็นคาถาก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านกันดูว่าเป็น คาถาอะไรนะครับเนาะ ข้างบนก่อนนะครับข้างบนนี้มี อักษรอะไรนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับยัน ยันในนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนก็คือส่วนตั้งแต่ตรงนี้ ครึ่งวงกลมข้างบนนี้นะครับเป็น เป็นคาถาหนึ่งนะครับ ตรงกลางก็เป็นอีกคาถาหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนข้างล่างก็เป็นอีก คาถาอีกบทหนึ่งนะครับ คาถาบทข้างบนนี้คือคาถาอะไรนะครับเนาะ อ่าอันนี้อ่านว่าอะ สังวิสุโลปุสะภุพะอ่านะครับ อสังวิสุโลปุสะภุพะก็คือนวหรคุณนะครับนวหรคุณมีเก้าคำ เป็น พุทธคุณนะครับเป็นพุทธคุณ เป็นคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเก้า เก้าบทนั่นเองนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับอะก็คืออรหังนะครับเนาะ แล้วก็สังก็สัมมาสัมพุทโธนะครับ วิชาจรณะสัมปันโนนะครับ สุก็คือ สุก็คือสุขโตนะครับสุขโตแล้วก็โลกวิทู ปุริสธรรมสารถินะครับสัทธาเทวมนุสสานัง แล้วก็พุทโธแล้วก็ภควาตินะครับ ก็เป็นพุทธคุณเก้านั่นเองนะครับ ตรงกลางนะครับตรงกลางเป็นคาถาอะไรนะครับ เป็นคาถาอิกะวิตินะครับ อิกะวิติอิ กะแล้วก็วิตินะครับเป็น ยันสามนะครับแล้วก็มีตัววิอยู่ข้างล่างนะครับ อิกะวิติก็เป็นพุทธคุณเหมือนกันนะครับเป็นพุทธคุณที่ เอาคำ ที่เป็นคำในบทสวดอิติปิโสภควานะครับมา มาพูดถึงในนี้นะครับ ก็คือ อิก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูนี่ก็คือตรงนี้นะครับกะนะครับอิกะ โลกวิทูนี่เองนะครับแล้วก็ โลกะ วิทูวิก็คือตัวนี้นะครับอ่าวิก็คือตัวนี้นะครับ อิกะวิ โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินะครับ ก็จะเป็น อิ อิกะวิตินั่นเองนะครับ ตัวขอไปครับอิ อิ กะวิตินะครับอาชีผิดนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างนี่เป็นคาถาอะไรนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคาถาหัวใจโพชฌงค์นะครับ หัวใจโพชฌงค์โพชฌงค์จะมีทั้งหมดเจ็ดบทนะครับเจ็ดบทก็คือ สะนะครับสะ ทะ วิ ปิ ปะ แล้วก็สะอุนะครับ สะทะวิปิปะสะอุนะครับทั้งหมด ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดคำก็จะเป็นโพชฌงค์เจ็ดนะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้เนี่ย เป็นตัวตะนะครับผมมองว่าเป็นตัวตะแล้วก็ตัวติอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาเอาใส่เข้ามา ในบท คาถาโพชฌงค์เจ็ด ด้วยเหตุใดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคาถาที่เป็นคาถาโพชฌงค์เจ็ดนี่จะจบที่ตรงนี้นะครับ จบที่ตัวอุตัวนี้นะครับแต่ว่า ตะแล้วก็ตินี่ไม่แน่ใจว่า เอามาประกอบเพื่ออะไรตะติน่าจะแปลว่าสามหรือเปล่านะครับเนาะ แปลว่าสามตติแปลว่าสามนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าสื่อความหมายอะไรนะครับ ส่วนคำว่า สัทวิ ปิปะสะอุนี้ความหมายคืออะไรนะครับก็เป็นโพชฌงค์เจ็ด ตัวย่อของ คำแต่ละคำคืออะไรนะครับคือสะนี้ ย่อมาจากคำว่าสตินะครับ แล้วก็ทะก็คือธรรมวิจยะนะครับธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัยนะครับ วิก็คือวิริยะนะครับปิก็คือปิตินะฮะ แล้วก็ปะคือปัสสัทธินะครับ แล้วก็สะคือสมาธินะครับแล้วก็ อุคืออุเบกขานะครับทั้งหมดนี้เป็นโพชฌงค์เจ็ดนะครับ โพชฌงค์เจ็ดเป็นคุณธรรมเจ็ดประการที่ทำให้เกิดความเกิดการตรัสรู้ได้นะครับเป็น องค์แห่งการตรัสรู้ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถดำเนินการ ฝึกฝนตามนี้ได้นะครับฝึกฝนสติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิ สมาธิแล้วก็อุเบกขาได้เนี่ยเรียงตามลำดับนี้ไปเรื่อยๆก็จะเข้าสู่ การเป็น พุทธะหรือว่าผู้ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือ บรรลุธรรมตามพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ก็คือเป็นคาถาหัวใจโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนั่นเองนะครับ โอเค นี้สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ชวนเชิญ ทุกท่าน เล่นเกมกันนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วในนี้เนี่ย ที่ผมอ่านไปเนี่ยก็จะอ่านตาม ตาม คำที่ คาถาที่เขากำหนดมาให้นะครับที่เคย ได้มีครูบาอาจารย์สั่งสอนมานะครับแต่ว่าจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผม ผมอ่านทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เขาคำเขียนที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนผิดอยู่นะครับแต่ว่าผมก็อ่าน อ่านแบบถูกต้องไปนะฮะก็คือ สรุปก็คือเขาเขียนตกหล่นไปตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเชิญชวนทุกท่านอย่างนี้ก็คือลอง เล่นเกมกัน เล็กๆน้อยๆนะครับว่า ลองดูว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดที่ผิดปกตินะครับที่เขาเขียน เขียนตกหล่นไปตัวหนึ่งนะครับ อลองดูว่าท่านสามารถหาเจอไหมครับเนาะว่า มีตัวไหนที่เขาเขียนผิดหรือว่าเขียนตกหล่นไปนะครับ ถ้าท่านหาสามารถหาเจอได้นะครับเดี๋ยวผมให้ ให้ของเป็นสมนาคุณก็แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าท่านรู้นะครับว่าเป็นคำไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า จุดนี้นะครับจริงๆแล้ว ตัวนี้หายไปอะไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ ผมก็จะเข้าไปตอบว่าที่ท่านทายนั้นถูกหรือว่าผิดนะครับ ถ้าท่านทายถูกนะครับคนแรกนะครับสำหรับท่านแรกที่ทายถูก นะครับผมก็จะให้ อาจจะติดต่อกันทาง ข้อความอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ในการที่จะส่งของที่เป็น สมนาคุณในการเล่นเกมให้ทุกท่านไปนะครับอาจจะให้ให้ ของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆก็คือ วัตถุมงคลชิ้นนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทให้ทุกให้ท่านที่ตอบถูกเป็นท่านแรกไปนะครับ อ่า นี่ครับอันนี้เดี๋ยวผมส่งไปให้ท่านเลยนะครับส่งฟรีนะครับส่งฟรีด้วย อขอให้ทายถูกแล้วก็เดี๋ยวถ้าทายถูกเนี่ยเดี๋ยวก็คุยกันใน หลังไมค์นะครับเนาะว่าที่อยู่ที่ ที่อยู่ไปรษณีย์อะไรต่างๆอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวผมส่งองค์นี้ไปให้ท่านฟรีๆเลยนะครับลอง ทายดูนะครับว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่ เขียนผิดอยู่นะครับเนาะเขียนผิดเอาง่ายๆลองดูนะครับในนี้นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้เวลาประมาณนี้นะครับเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อปานมาให้ทุกท่าน ชมกันแล้วก็มีเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้เวลาประมาณนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาทักทายทุกท่านใหม่นะครับเอาวัตถุมงคล รุ่นอื่นๆแล้วก็ครูบาอาจารย์องค์อื่นๆมาให้ทุกท่านชมอีกนะครับในโอกาสถัดไปวันนี้ก็ขออาราธนา บารมีของหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคธาวาสนะครับให้ อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่เข้ามา ชมคลิปนี้นะครับด้วย ตั้งใจหรือว่าผ่านบังเอิญผ่านมาเจอก็ดีนะครับขอให้ทุกท่าน แล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปเหนือล่องใต้ก็ขอให้ มีแต่ ความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็มีแต่ความโชคดี มีความสุขเจริญร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ